เปรี้ยว แซ่บ อร่อย กินด้วยกันไหมคะ ต้มยำปลาเก๋า ทำเองจ้ะ ทำเองกินเองนักเลงพอ ปลาก็ไม่ได้เอามาจากที่ไหนหรอกค่ะ จับเอาในทะเลเนี่ย หลังบ้านเนี่ย <laughs> แต่ไม่ได้จับเองนะคะ มีคนไปจับ ซื้อเข้ามาอีกที ขึ้นมาจากเรือ อร่อย ปลาเก๋าสดๆเลยนะ ทะเลหลังบ้านเรา อุ้ย ไม่ใช่ หน้าบ้าน มีหัวปลาแบบนี้แล้วนึกถึงสมัยที่ไปเยี่ยมแม่สามีนะคะ ทำอาหารไทย ลูกสะใภ้โชว์สกิลการทำอาหารไทยค่ะ จานปลานะคะ จำไม่ได้คราวนั้นน่าจะเป็นปลาทอดราดซอสมะขาม แล้วคือบ้านเราเนี่ยเวลาเราทำปลาแบบเนี้ยเราใช้ปลาทั้งตัว แต่ฝรั่งน่ะเขาจะใช้ปลาเป็นชิ้น เขาจะไม่ได้ใช้ปลาทั้งตัวเหมือนบ้านเรา แต่เราใช้ปลาทั้งตัวแล้วก็แบบหัวก็อยู่ แล้วเวลาปลาน่ะ เวลาทอดไปแล้วอ่ะ ปากมันอ้า แล้วตามันก็เหลือกอ่ะ แม่สามีเห็นวิ่งหนี เขาบอกเขาไม่เคยเจอปลาแบบนี้สงสารมันกินไม่ลง วันนั้นเราเลยกินปลาคนเดียวนะคะ จานนั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมา เราก็เลยเรียนรู้ว่า คือฝรั่งเนี่ย เวลาที่จะทำอาหารให้เขากินเนี่ย เขาจะเคยชินกับอย่างปลาเนี่ยก็จะแล่แล้วนะคะ หัวก็จะตัดทิ้งไม่ให้เห็นหัวนะ ให้เป็นแต่ชิ้นไม่มีก้าง โอเค หลังจากนั้นมาเราก็ไปหาซื้อปลาแบบนั้น แล้วก็มาทำให้แม่สามีกินนะคะ แม่สามีเขาก็ชมว่าลูกสะใภ้เขาทำอาหารอร่อย ขำๆ